โอเคครับอ่าสวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับอ่าวันนี้ที่ผมได้ทำอ่าบอกไปว่าผมทำการปลุกตื่นอาวุธไปแล้วนะครับอ่าตัวกิจกรรมนะครับ ระหว่างเบียคุยะกับลูเคียนะครับอ่าเพื่อนๆลองทายไหมครับว่าผม <laughs> ผมไปปลุกตัวไหนนะครับอ่าผมออกมานะครับ ผมก็ทำการอ่า ตัดสินใจเรียบร้อยครับ ปลุกตัวลูเคียนะครับอ่าพาปลุก status ของลูเคียนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผล <laughs> เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ arena อ่าเซิร์ฟผมมันเริ่มเถื่อนแล้วนะ <laughs> สู้เขาไม่ได้ครับเริ่มแพ้ครับ <laughs> อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการปลุกตื่นนะครับ ก็อ่า status ของอ่า Attack นะครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมอ่าแล้วก็ Defense ก็ประมาณอ่า หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ตัวเลือดเนี่ยประมาณ สามแสน นะครับอ่า สามแสนสาม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้ผมเพิ่งปลดพันธนาการแล้วก็ปลดโซมานะครับ แต่อันเนี้ยอ่าเมื่อวานที่ผมตี arena เนี่ยอ่ามันจะเป็นขอบม่วงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปลดอะไรเลยนะครับอ่าก็เลยอ่าตัดสินใจปลุกลูเคียนะครับ เพราะว่าผมไปจัดการตีกับคุณเซอร์มานะครับ แล้วก็ได้รับการพ่ายแพ้ เจ็บช้ำแผลใจมานะครับ <laughs> ก็เลยตัดสินใจ อ่านี่เลยปลุกเลยนะครับอ่าอันนี้ของเมื่อวานที่ผมตี arena ไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนี่กันดีกว่าว่าคุณเซอร์น่ะอ่าเขาเขาใช้อะไรกันนะครับ อ่าคุณเซอร์เล่นเล่นเป็นหอเต่านะครับอ่าเป็นหออุนนะครับ ก็อ่า status ก็คือสองรอบแรกฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังถูกโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี ได้กับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปนะครับอ่า อ่าศาลาเต่าของเขาเป็นเวลสิบเจ็ดนะครับแต่ของผมเนี่ยเวลยี่สิบตันแล้วนะครับอ่า อ่าสำหรับตัวไอเซนนะครับไอเซนเต่านะครับก็ปลุก ปลุกขั้นสองกันไปเลยนะครับแล้วก็อ่าส่วนอ่า ชุดนะครับแล้วก็ตำราปลุกตื่นแล้วก็ตำราปลุกตื่นนี่ขั้นสามไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวอ่าโซวิญญาณก็ใส่ตัวจิตตะนะครับเพิ่มบล็อกนะครับแล้วก็ใส่ตัวโซแมวนะครับลดอ่า attack นะครับอ่าหอเต่าก็อัพเต็มนะครับอ่า ในส่วนของไอเซนโซสเกะนะครับหกดาวแล้วก็มาแนว แนวคริสต์มาสนะครับก็อ่าเน้นเน้นอ่าเน้นยื้อนะครับก็จะอัพตัวชุดคลุมนะครับขั้นสามแล้วก็ตัวตราขั้นสามนะครับส่วนอ่า damage เนี่ยปลุกแค่ขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่าโซวิญญาณก็ใส่ตัวอุคิทาเกะนะครับเพิ่มอ่า เอช พี นะครับเด้งเลือดทุกครั้งตีสี่ครั้งนะครับอ่าแล้วก็เนมุนะครับห้าดาว ปลุกชีวิตขั้นสามขั้นสามนะครับ แล้วก็ส่วนหนังสือนะครับหนังสือนี่ขั้นสองนะครับ อันนี้ก็ปลุกอาวุธขั้นแรกนะครับ ใส่โซอิโนเอะนะครับ ทุกๆสามครั้งนะครับ โจมตีไปจะเด้งเลือด ต่อไปก็เป็นอูคิโอล่านะครับ ก็ขั้นสามขั้นสามขั้นสามอาวุธนี่ขั้นสองเลยนะครับแล้วใส่โซไอเซนเพราะว่า ตัวอูคิโอล่าตัวนี้เขาทำเป็นตัว damage นะครับแล้วก็ใส่ตัวร่างเซี่ยวนะครับ ตรงสายนะครับห้าดาว อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่า อิจิโกะฮอลโลนะครับ ก็จัดไปหกดาวนะครับ ปลุกตื่นขั้นสองนะครับอ่านี่ก็ขั้นสามแต่นี้น่าจะเป็น Attack นะครับนะขั้นสามขั้นสามขั้นสามก็เลยนะครับ อ่าเดือดเดือดกันไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อ่าอิจิโกะไว้เขาอ่าสี่สี่ดาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปลุกตื่นอาวุธนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของโซเสือน่าจะเอามาใส่แค่ให้ครบอ่าครบหอเฉยๆนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนตัว support นะครับ ใส่เนลอ่าปลุกตื่นอาวุธขั้นสองนะครับตรงนั้นขั้นสามหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็โซวิญญาณใส่ตัวเบียคุยะนะครับ เพิ่มเลือดไหลนะครับ อ่าแล้วก็มาตัวมัตสึโมโตะ มัตสึโมโตะอันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่นะครับอ่าแนะนำให้เอามัตสึโมโตะสีดาวแล้วก็ปลุกตื่นนะครับ เป็นตัวแรกนะครับ อ่าส่วนยินเนี่ยอ่ามีไม่มีไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นสายฟรีนะครับ ยังไงเราไปสายสายอ่า speed สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นน่ะอ่า turn แรกของเราจะโดนตัวพวกซีซีพวกเลือดไหลพวกติดใบโกลาหลอะไรต่างๆนะครับอ่ามัตสึโมโตะถ้าเกิดเราไว้ turn แรกเนี่ยเราจะล้าง buff ทั้งหมดเลยนะครับ และทำให้ทีมเราได้ออก fury ทั้งหมดครบหกตัวนะครับอ่า ก็อ่ายืนยันว่าตัวนี้เป็น meta นะครับที่ที่จะต้องใช้ในสายฟรีนะครับ อันนี้อ่า meta สายฟรีนะครับต้องมีนะครับตัวนี้ปลุกตื่นด้วยนะครับ อ่าส่วนชินจิก็เอาไว้ อ่าเอาไว้ลด defense นะครับเอ้ยลด fury ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ชะลอการอ่าเกิด fury การเร่ง fury นะครับ จะทำให้ fury ช้าลงนะครับอ่าเป็นของชินจิก็จะเป็นส่วนมากคนจะเน้นไว้ support นะครับอ่าก็อันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆนะครับของคุณเซอร์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคุณเซอร์กันดีกว่า ว่าผมแพ้อ่าอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจัด จัดไป ประมาณนี้นะครับอ่าจู่โจม อ่าอันนี้คือตัวที่ผมผมปลุกแล้วนะครับ <laughs> เมื่อวานที่แพ้นี่ยังไม่ปลุกนะครับไปเราไปลองดูกันดีกว่า นะครับเก็บเก็บไม่ลงนะครับอ่า turn แรกตัวนี้อ่าเจ้าวัน turn คิวไม่ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ จบ turn นี้จะเป็น dot damage ของคุณเซอร์นะครับ ตายไปสองนะครับ แล้วก็เลือดลดหวบเลยนะครับ ปิด damage ไม่ลงนะครับ อ่า ตายไปอีกสาม นะเห็นไหมครับ เนลเนลจะโดนดูด fury ไปนะครับ ออกท่าไม่ได้เมื่อกี้ แต่ก็ปิดเกมไปด้วยอุยคิโอล่านะครับ อ่า แพ้ไปนะครับ แรกๆผมก็ไม่เชื่อตาตัวเองว่าคิดว่าผมเพราะผมไม่ได้ดูนะครับ ก็เลยเฮ้ยจริงเปล่าวะเลย confirm ดูอีกรอบ <laughs> คราวนี้เปิดดูเลยนะครับ เพราะรอบแรกเมื่อกี้เปิดอ่ะไม่ได้ดูนะครับ คือกดผ่านๆ เห็นไหมครับ ปิด ปิดไม่ลงนะครับ อ่า สามแถวหลังยังอยู่ครบเลยนะครับ อิจิโกะฮอลโลนะครับ <laughs> ยังเถื่อน <laughs> แจกใบด้วยนะครับ อิจิโกะ อ่า เห็นไหมครับ ผลดอท ดอทเลือดไหลนะครับ แรงมาก ไปครับ งินเซินเจิ้นผม <laughs> ไปเพิ่มฟูรี่ให้เขานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ดูดฟูรี่ <laughs> ผมว่างินผมมันต้องมีปัญหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการที่จะดูดฟูรี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ดูดหรือไง โอ้โห อุ่น อืม เออ อ่า สำหรับเพื่อนๆ ใครที่ ไอเซนร่างเต่ายังไม่เข้านะครับ ลองดูของคุณเซอร์ก็ได้นะครับ ว่า อ่า มัน มันถึกขนาดไหนนะครับ <laughs> เอาไว้ดูเป็น อ่า เป็นอะไรอะ ตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าของมันน่าปั้นหรือเปล่านะครับ สี่ turn นะครับ สี่ turn ยังเอาไม่จบเลย อืม ดูเนวเขานะครับ เอื้อ ไปละหนึ่ง <laughs> ตามไปอีกหนึ่ง <laughs> เอา โกฮอโล โดนเลือดไหลต่ออีกนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เจอน้องเนมุ สุดสวย <laughs> ผมเก็บไปนะครับ <laughs> ก็เลยเนี่ยครับ มันเลยทำให้ทีมผมอ่ะมันไม่มี buff ที่แถวหลังมันปิดไม่ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่า แพ้ไปนะครับ ก็เลยไปจัดการปลุกในส่วนของอ่าลูเคียนะครับ พอปลุกแล้วเนี่ยผมก็เลยรีบกลับมาจาก <laughs> รีบกลับมาล้างแค้น <laughs> โอ้เหมือนแค้นมากอ่ะอันนี้คือหลังจากผมปลุกอาวุธของลูเคียแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าหลังจากปลุกแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าลด defense ของเขานะครับ แถวหลังแล้วก็เพิ่ม attack อ่าแถวหลังของเรานะครับ อ่าส่วนลูเคียที่ผมปลุกนะยังเป็นเมื่อวานนี้ยังเป็นฟ้าฟ้าบวกสองหรือม่วงหนึ่งเนี่ยครับผมจำน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะอ่าเพิ่งจะมาอัพอัพเมื่อเช้านะครับม่วงม่วงสองเพิ่งอัพเมื่อเช้า อันนี้คือ status ผมปรับเป็นฟ้าแล้วกันนะครับ โหนี่ครับแต่ว่าดอทดอทเลือดไหลนี่ แรงจริงนะฮะ ก็ ใช้เวลาไปสอง turn นะครับ turn เดียวไม่จบแล้วนะครับ one turn kill ตอนนี้เขา up ทีมมาอ่าค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูดูคุณเซอร์อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ รอบนี้เก็บหลังไม่หมดนะครับ ตายไปสองเลยนะ <laughs> อ่าป้าป้าอิโนป้าอุโนะฮานะผมใส่เป็นโซคลินะครับเวลาฮิวมันมันก็จะอ่าฮิวแบบคลิคลินะครับ <laughs> เพราะว่าดูแลโดนโดนหนักโดนหนักก็ต้องฮิวแบบอย่างเงี้ยนะครับเด้งเลือดกันหน่อย อ่า อุนนี่แรงจริงครับ อุนสาย damage ยังมี skill เด้งเลือดของเนลคริสต์มาสอยู่นะครับ โอเค เห็นไหมมันก็ไม่ง่ายแล้วครับ เดี๋ยวนี้ที่ทีมถึกที่ทำทีมถึกเนี่ยมันมันก็ถือว่าแน่นมากเลยครับ ถ้าเกิดทีม speed ไม่ไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะเอาไม่ลงเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวของคุณเซอร์คุณเซอร์ก็ทีมอ่าทีมถึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าเรามาดูคุณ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 ไหนอีกดีคุณเซอร์อีกคนแล้วครับอันแต่คุณเซอร์คนนี้น่าจะเป็นสาย อ่าหอเสือมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อน อ่าหอมังกรนะครับ อันนี้ speed ก็เท่าๆกับผมเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ อ่า คุณเซอร์นะครับ อ่า เปิดหอมังกรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้หอเนี่ยครับ อย่างที่บอกว่าใช้หอตัวที่มันเป็น อ่า หอมังกรน่าจะดีกว่านะ ไม่ ไม่ใช่สิ หอเต่าน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่า อ่า มันมีเด้งเลือดนะครับ โดยเฉพาะหออุ่น มาดูตัวของคุณเซอร์นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เขียวห้านะครับ แล้วก็ตัวเนมุเนี่ย อ่า ปลุกแล้วนะครับ ปลุกขั้นหนึ่งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวโทเซนนะครับ ก็ ขั้นสามนะครับ งินนะครับ อ่า ขอบนี่เขาเขาไปไกลกว่าผมเยอะนะครับ อิจิโกะนี่ปลุกสามหมดเลยนะครับ จัดเต็มเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็อันนี้ห้ารุ้งเลยนะครับ แต่แต่ยังไม่ได้ออกท่านะครับ อ่า เนลนะครับ เนลหกดาว อันนี้สี่รุ้งเลยนะครับ ปลุกขั้นสองครับ นั้นสามหมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวอิจิโกะไว้นะครับ จัดไปห้า หกปริซึมแล้วนะครับ อ๋อ ตัวนี้ อ่า แล้วก็ปลุกในสามดาวนะครับ ขั้นหนึ่ง อันนี้ขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสองนะครับ อ่า ก็ อ่า ไม่ ก็ไม่ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะเกิดเรา ถ้าทีมนี้เป็นทีม speed เนี่ย อ่า น่ากลัวนะครับ ก็คือน่าจะเป็น speed ที่สองรองจากผมแล้วล่ะ คุณเซอร์เนี่ย อ่า ผมจะเป็น speed ที่หนึ่งของทีมอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูคุณ คุณวิสกันก่อน ก่อนจะจากนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ อ่า คุณวิสนี่ก็ใช้ตัวเนลคริสต์มาสนะครับ อ่า ปลุกขั้นหนึ่ง ขั้นสอง และขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ไปดูตัวเนมุนะครับ เนมุห้าดาว ปลุกขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ขั้นสาม ขั้นสาม ขั้นสามหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ โซชูล่าท่าแรกเลยนะครับ อ่ามาดูเนลคริสต์มาสคริสต์มาสจัดไปหกดาวเลยนะครับปลุกขั้นหนึ่งขั้นสามขั้นสองขั้นสองนะครับอ่าแล้วก็มีโซของ คิทาเกะนะครับอ่า เนลเขาจัดไปหกดาวนะครับปลุกขั้นสองและขั้นสามหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่โซไอเซนด้วยนะครับมือเปื้อนเลือดนี่จัดเต็มมาเลยทีเดียว อ่าแล้วก็งินครับห้าดาวนะครับ อ่าปลุกขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสองขั้นสองนะครับขั้นคืนน่าจะเอามาแค่ดูดฟูรี่อย่างเดียวนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวอ่าเบียคุยะนะครับอ่าใส่ ใส่โร <laughs> รูนเข้าไปสี่นะครับโอ้โหจะครบอยู่แล้วแล้วก็ใส่ฮานาโตโร่นะครับไปตัดฟูรี่ผมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นขั้นสองขั้นสองอันนี้ขั้นสามแล้วก็ขั้นสองนะครับอ่า โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราไปลองดูกับคุณวิสกันดีกว่านะครับคุณวิสก็ใช้เป็นหอหงนะครับหอหงคืออ่าเดี๋ยวลองดูเปรียบเทียบกันนะครับหอหงเปิดเป็นหอเนลนะครับคือจะมีโซอ่าแต่ละตัวลงนะครับลงสนามแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับคือสองรอบแรกพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากออก fury เนี่ยเราจะฟื้นฟู fury มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต้มนะครับ คือถ้าเกิดเราออกท่าเนี่ยได้ fury คืนมาหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับไม่ใช่ zero นะครับอ่า ไปเดี๋ยวเราลองไปดูผลกับคุณวิสบ้างนะครับ เนี่ยปิดนี่ขนาด ขนาดนี้ยังปิดแถวหลังไม่ลงเลย <laughs> ถึก ถึกกันเหลือเกิน กล่องสุ่มกล่องสุ่มพิมพ์ริพายนะครับ <laughs> ของผมได้โดนแช่แข็งน่ะนั่นไง <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็ ชนะไปนะครับ ผมรู้สึกว่า one turn kill ผมคงทำไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> สี่ turn กันทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ arena ของเซิร์ฟสิบเอ็ดนะครับ ใครสนใจจะเข้ามาร่วมทีม arena เซิร์ฟสิบเอ็ดก็ เข้ามาได้เลยนะครับผม <laughs> อ่าสำหรับวันนี้นะครับมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอ่าติดขัดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นสมาชิกอะไรก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ผมนะครับ แค่กด Subscribe ให้ผมก็พอนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเรามาจะดูเซิร์ฟนอกกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าอยากดูเซิร์ฟ global หรือเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมพาไปดูของนอกกันบ้างอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่ติดตามช่อง Red Comet นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Do